The Truth เจาะลึกจริง
สามกีบหยุดโชว์โง่อย่าหลงกลการเมืองโลก ประเทศไทยไม่ควรเปิดต้อนรับผู้อพยพพม่า ไม่เช่นนั้นเตรียมพังพินาศทั้ง asean หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเผด็จการเมียนมายังคงนัดรวมตัวกันทำกิจกรรมต่อต้านรัฐประหาร และถือโอกาสเนื่องในเทศกาลอีสเตอร์นำไข่มาทำเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วง โดยเขียนข้อความระบุว่าเราต้องชนะฤดูกาลปฏิวัติและออกไป MAH ซึ่งเป็นตัวย่อหมายถึงพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้นำกองทัพก่อรัฐประหารขณะที่เจ้าหน้าที่ออกหมายจับกลุ่มบุคคลที่มีชื่อเสียงกว่า 40 คนทั้งอินฟลูเอนเซอร์ในสื่อสังคมออนไลน์นักร้องนางแบบนายแบบด้วยข้อหาขัดต่อกฎหมายยุยงให้เกิดความขัดแย้งซึ่งมีโทษจำคุก 3 ปีแล้วด้วยทั้งนี้สถานการณ์ในพม่าทำให้นักวิชาการในประเทศไทยหลายท่านจับตามองถึงทิศทางในอนาคตว่ากระแสต่อต้านรัฐประหารในพม่า จะเดินไปในทางใดโดยทัศนะและความเห็นของดร.สมเกียรติโอสถสภาระบุว่าผมเดินทางไปพม่าครั้งแรกในคณะของท่านอดีตเลขาธิการสมช.พลเอกจรัญ กุลวณิชราวปี 2536 ต่อจากนั้นก็เข้าพม่ารวมแล้วกว่า 20 ครั้งจะรู้จักสถานการณ์รอบประเทศต้องรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมพื้นที่ผู้คนหน่วยงานและอื่นๆอีกด้วยผมจึงดูพื้นที่ฝั่งพม่าที่เชื่อมต่อกับไทยทุกด้านดูพื้นที่บังกลาเทศลาวอินเดียจีนที่เชื่อมต่อกับพม่าแล้วกลับมาเดินดูเส้นทางในไทยรวมเส้นทางธรรมชาติที่ติดต่อกับพม่าทุกจังหวัดผมทำแบบนี้มานานร่วมกว่า 30 ปีแล้วคนที่นั่งอยู่แต่ในห้องประชุมไม่รู้อะไรมากนักหรอกผมจึงพอพูดได้ว่ารู้เรื่องที่กำลังจะพูดนิดหน่อยและเข้าใจหน่วยงานราชการของไทยที่กำลังทำงานรับสถานการณ์กันอยู่ สถานการณ์แบบนี้อยู่เฉยไม่ได้เราต้องช่วยกันสรุปว่าเราควรทำอะไรบ้างเรื่องผู้อพยพจากพม่า 1. อย่าประกาศหรือแสดงท่าทีสนใจที่จะรับผู้อพยพจากพม่าไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเพราะจะมีผู้ที่พร้อมอพยพจากพม่าเข้าไทยทันทีหลายล้านคน 1.1 ที่มีจำนวนมากที่สุดคือพวกอพยพหนีพิษเศรษฐกิจเพราะชาวพม่ารู้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี มีการจำกัดการเบิกเงินจากธนาคาร การลงทุนต่างประเทศลดลงหรือหายไป เศรษฐกิจในตัวเมืองแย่ ทุกคนมองออกทั้งจีน ลาว บังกลาเทศ อินเดีย ต่างห้ามชาวพม่าอพยพเข้าประเทศ ไทยจึงเป็นทางรอดเดียวของพวกอพยพหนีพิษเศรษฐกิจ เราจึงควรยึดนโยบายผลักดันผู้หลบหนีเข้าเมืองเช่นเดิม อย่าปล่อยเข้ามาจะไหลมาไม่หยุด รัฐบาลมีงบเท่าใด เขาเข้ามาแล้วอยู่ยาวเลย 1.2 ชาวพม่าที่อ้างว่าต้องอพยพเพราะความขัดแย้งทางการเมือง คือคนที่เลือกพรรคของซูจีทุกคนเกินกว่าครึ่งหนึ่งของพลเมืองพม่า ไทยรับไหวหรือไม่ 1.3 การรับผู้อพยพพม่าแบบพฤตินัย โดยฝ่ายเดียวไม่ปรึกษากับรัฐบาลพม่าก่อน จะทำให้ไทยมีสถานะเป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลพม่าทันที ถ้าทุกฝ่ายในพม่าไม่ขอมา ไทยอยู่เฉยๆจะดีกว่า เพราะฝ่ายที่อพยพมาจะมาจัดตั้งรัฐบาลพม่าพลัดถิ่น หรือกลุ่มต่อต้านติดอาวุธในไทย ทีนี้แหละจะเป็นเรื่องที่ยาวเลย 1.4 ระวังการตอบโต้จากฝ่ายรัฐบาลพม่า เพราะถ้ามีชาวพม่าอพยพมาในไทยมาก รัฐบาลพม่าอาจจะประกาศให้พลเมืองพม่าไปรายงานตัวณภูมิลำเนาใน 1 เดือน ออกแนวสำรวจสำมะโนประชากร หากไม่ไปจะถูกลบชื่อและสัญชาติออกจากพลเมืองพม่า รัฐบาลพม่าทำมาแล้วครั้งปราบใหญ่เมื่อปี 2531 มีชาวพม่าตกคลักในไทยราวล้านคน พวกกะเหรี่ยงบางกลอยก็รวมอยู่ด้วย ประชากรในเชียงใหม่จริงๆมี 1 ล้าน แต่มีพม่าอีกเกือบล้าน ฝ่ายความมั่นคงของไทยจะต้องเตรียมรับมือเหตุการณ์ที่มีชาวพม่าพากันออกมาประท้วงเรื่องการเมืองของเขาด้วย ถ้าพม่าอพยพเข้ามาเพิ่มอีก 2 ล้านกว่าคน คนไทยจะรับไหวหรือไม่ 1.5 ตอนนี้ตะวันตกพยายามไม่ให้ไทยเปิดค่ายอพยพ องค์การระหว่างประเทศอย่าง UNHCR IMO และหน่วยงานช่วยเหลือผู้อพยพของหลายประเทศกำลังหางานทำรัฐบาลชาติตะวันตกอย่างอเมริกาและยุโรป ต้องการมีบทบาทผ่านค่ายอพยพอีกทั้งพวก NGO หลายกลุ่ม อย่าได้จัดการประชุมนานาชาติเรื่องปัญหาผู้ลี้ภัยพม่าขึ้นในประเทศไทยเด็ดขาด อีแร้งจะลงทันที 1.6 ถ้าพม่าอพยพเข้ามามาก คนไทยก็จะโกรธมาก เพราะตอนนี้ก็กำลังลำบากกันอยู่ อีกทั้งจะพาโรคโควิดมาระบาด รัฐบาลต้องสื่อสารให้ชัดเจน มิเช่นนั้น หน่วยงานราชการจะทำงานกันลำบาก 1.7 ยุคนี้ไม่มีชาติใดรับผู้อพยพแล้วนะ แย่กันทั่วโลก เงินก็ไม่มี ผมไปดูค่ายโรฮิงญาที่คอกบราซา บังคลาเทศมาแล้ว กองทัพส่งทหารไปดูได้ ระวังโควิดด้วย 1.8 ระวังด้วยว่าตอนนี้มีคนวางแผนจะให้เกิดเอเชียสปริงการลุกฮือขึ้นล้มรัฐบาลและการปกครองเหมือนอาหรับสปริงที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าขึ้นในไทยคู่กับพม่าอย่าหลงกลเด็ดขาดนี่คือเกมอุบาทระดับโลกของชาติตะวันตก 1.9 หากได้งบมาดูแลคนพม่าก็ผันไปทำอย่างอื่นได้เรื่องนี้ยาว 1.10 ระวังโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่อ่านโพสต์ของดร.สันหมอมานพและหมอประสิทธิ์นะครับช่วยชาติได้เลยสายพันธุ์มินดาเนาจากฟิลิปปินส์จะมาแรงแรงงานประมงทุกชาติเชื่อมกันในทะเลย่านนี้ดีใจที่นายกประยุทธ์เรียกประชุมรองนายกคงคุยกันเรื่องพวกนี้แหละดีใจที่ผบ.ทบ.บอกว่าไม่มีแผนจัดตั้งค่ายรับผู้อพยพให้กำลังใจนะครับจะช่วยสอดส่องให้เอาคนไทยเป็นหลักครับเรามีประสบการณ์ท่าทีต้องชัดเจนไม่รับผู้อพยพผบ.เหล่าทัพอยู่ในตำแหน่งครั้งละปี2ปีแต่ปัญหานี้จะยาวมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่าจะไม่มีการตั้งศูนย์อพยพรองรับชาวพม่าแต่จะทำเป็นศูนย์แรกรับรองรับชั่วคราวตามหลักมนุษยธรรมพร้อมย้ำว่าพวกเขาควรที่จะอยู่ในแนวชายแดนไม่ใช่มาอยู่ในเมืองอย่างไรก็ตามเหตุการณ์อพยพหนีตายของชาวพม่าในครั้งนี้ทำให้นึกย้อนถึงเหตุการณ์นองเลือด 8888 ในพม่าที่เกิดขึ้นในวันที่ 8 เดือน 8 คริสตศักราช 1988 สำหรับนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพม่านับเป็นวันที่มีความหมายเพราะเป็นวันที่ประชาชนพม่าที่ต่อสู้เรียกร้องสิทธิประชาธิปไตยถูกรัฐบาลทหารปราบปรามอย่างนองเลือดมีผู้เสียชีวิตไปหลายร้อยคนอีกนับพันๆต้องหลบหนีออกลี้ภัยนอกประเทศโดยการลุกฮือครั้งนั้นเริ่มจากนักศึกษาในย่างกุ้งเมื่อ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 การประท้วงของนักศึกษาได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ ต่อมามีคนนับแสนที่เป็นพระภิกษุเยาวชนนักศึกษาแม่บ้านและหมอออกมาประท้วงต่อต้านระบอบการปกครองการประท้วงสิ้นสุดลงในวันที่ 18 กันยายนหลังจากเกิดรัฐประหารที่นองเลือดของสภาฟื้นฟูกฎหมายและกฎระเบียบแห่งรัฐซึ่งเป็นองค์กรที่เปลี่ยนรูปมาจากพรรคโครงการสังคมนิยมพม่ามีผู้เสียชีวิตนับพันคนจากปฏิบัติการทางทหารระหว่างการก่อการกำเริบในขณะที่ในพม่าได้มีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 350 คนในเหตุการณ์นองเลือดในครั้งนั้น ก่อนหน้านี้ได้มีกระแสของกลุ่มม็อบ3นิ้วที่ออกมาจี้ให้รัฐบาลช่วยเหลือผู้อพยพจากประเทศพม่าแต่ทางรัฐบาลยืนยันว่าจะแค่ช่วยเหลือเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวเท่านั้นทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลไม่ห่วงชีวิตของมนุษย์ด้วยกันแต่หากรัฐบาลยอมทำเช่นนั้นแน่นอนว่าเป็นผลเสียมากกว่าผลดีกับประเทศไทยอย่างแน่นอนและอาจจะลามกระทบถึงภูมิภาค asean ด้วย